นะครับในนามของศิลปิน กลุ่มแดนซ์นะครับตอนนี้ก็ มีผลงานนะอย่างว่าน้องมีนานะครับตอนนี้มีซิงเกิลใช่ไหมครับเป็นของตัวเองแล้วนะครับชื่อเพลงพูดได้ไหมนะครับแล้วก็น้องนิโคมีผลงานเพลงอะไรนะฮะ
เพลง I Just Wanna Say ค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ ก็จะออกเพลงดีต่อใจ Y2K ค่ะ แล้วหนูนะคะ ก็แต่งเองด้วยค่ะเพลงนี้ค่ะ
ไม่ธรรมดาติดตามที่ไหนติดตามที่ไหนติดตามที่ไหน
ติดตามได้นะคะทางช่อง YouTube TJ Black Music ค่ะ แล้วก็เพจ Facebook TJ Dance Studio ค่ะ
ก็ เด็กทุกคนนะครับก็มาเรียนเต้นของทาง TJ นะครับก็จะฝึกสอนให้เด็กนะครับจากที่ขี้อายนะครับเราก็จะฝึกจากเด็กที่มาใหม่อย่างน้องมีนาเนี่ยมาเข้ามาใหม่ๆบอกให้ร้องเพลงร้องไห้แต่ตอนนี้เรียนไปเรียนมาก็ทำซิงเกิลเป็นของตัวเองนะฮะเพราะงั้น ส่วนน้องเกสนี่ก็ตัวตึงเด็กพัทยาชลบุรีพัทยาใช่ไหม คนนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับเต้นสุดยอดและจี๊ดมากนะฮะมาเรียนกับครูโทนี่ขี่10 ปีแล้ว ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ โอเคขอบคุณมากครับผม ยัง
ปีนี้อายุ10 ขวบจะ11แล้วค่ะ
11โอ้โหนี่เราเต้นเรียนเต้นมากี่ปีแล้ว2 ปี3 ปี4 ปี5 ปี6 ปี7 ปี
6 ปีค่ะ
6 ปีตอนนี้10 ขวบแสดงว่าเรียนตั้งแต่4 ขวบใช่ไหม โอ้โหอยากน่าเลยส่วนคนนี้ครับก็เป็นเด็กของทางทีเจนะครับวัยนี้จะบินไปที่ประเทศเกาหลี จะไป แข่งขันด้วยแล้วก็ในอนาคตอาจจะเป็นศิลปิน อยู่ที่ประเทศเกาหลีแนะนำตัวเลยครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อกีตาร์นะคะเร็วๆนี้หนูก็จะไปแข่งที่เกาหลีค่ะ
ครับผม
ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ ติดตามด้วยนะคะขอบคุณ
ใช่เก่งมากนี่เลยพระเอกเราเลยในคนนี้เลยเนี่ยฮะนี่เลย
สวัสดีครับ
เล่น น้องชื่ออะไรฮะ
ชื่อออโต้ครับ
ว้าวออโต้ฝากผลงานละคร ที่ผ่านมาเล่นอะไรมาบ้าง ฝากเลย ที่ผ่านมา
ที่ติดตามนะครับ ก็มีเรื่องคุณชายครับ ช่องวัน ผมเล่นเป็นพี่ตรงตอนเด็กครับ
ว้าวตบมือด้วยครับเนาะเป็นเด็กจริงๆแล้วก็มีความฝันนะอ้าวแกนี่คือน้องกิวี่นะครับตอนนี้ได้เวลา ฉายภาพยนตร์แล้วนะครับพร้อมไหมพร้อมไหม ถ้าพร้อม ชมภาพยนตร์คุณตู่สายดาร์กขอเสียงดังๆหน่อยครับผม ว้าวเด็กๆเชิญนั่งประจำที่เตรียมรับชม